ดีค่ะ พบกับ Am farm เช่นเคยนะคะ หลังจากในคลิปที่แล้วที่ได้โปรยไว้นะคะว่า จะมาอัปเดตอาการน้องผักโดนราจุดนะคะ วันนี้ก็เลยจะมาอัปเดตอาการให้ฟังกันนะคะ ค่ะ ก็ต้องออกตัวก่อนนะคะว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะคะ ที่เจอราจุด ค่อนข้างที่จะรุนแรงที่สุดเท่าที่เคยเจอมานะคะ ซึ่งก็ได้จัดการเบื้องต้นไปแล้วนั่นก็คือ ฉีดพ่นไตรโคเดอร์มาติดกัน 7 วันนะคะ 7 วันแล้วก็ เว้นระยะไว้ 1 วัน แล้วก็ติดฉีดพ่นอีก 7 วันเป็น 14 วันแล้วนะตอนนี้นะคะ แล้วก็ทำการผสมไตรโคเดอร์มาลงในกล่องปลูกก็คือผสมในน้ำปุ๋ยเลยนะคะ คิดว่า ใช้ทั้งฉีดพ่นแล้วก็ให้น้องดูดขึ้นมา คิดว่าน่าจะช่วยได้นะคะ แล้วมาดูผลนะคะว่าได้ไหม แล้วเรามาดูนะคะน้องผักที่โดน ราจุดแบบโดนหนักกว่ากล่องอื่นๆ ก็คือจะเป็นเดสคอรัล10 กล่องนะคะ นี่นะคะ นี่ก็คือเนี่ยกล่องนี้ โซนนี้นะคะ จะโดนหมดเลยนะคะ หลังจากที่ใช้ไตรโคเดอร์มาเสร็จแล้วควบคู่กับการเด็ดใบออกนะคะ จนเหลือสภาพนี้ทุกคน นี่ค่ะ เด็ดไปเด็ดมาจนเหลือสภาพแค่นี้เลย นี่นะคะ เหลือต้นเท่านี้ แล้วก็เนี่ยนะคะ อันนี้เป็น อายุจะเก็บได้แล้วนะคะ วันศุกร์นี้ก็จะเก็บแล้ว อีก 3 วันก็เก็บแล้ว นะคะ เนี่ย เด็ดไปเด็ดมาเหลือต้นเท่านี้ค่ะทุกคน เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ อ๋อ มันแกะไม่ออก เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เด็ดไปเด็ดมาเหลือต้นเท่านี้ อันนี้เป็นผักอายุพร้อมที่จะเก็บได้แล้วนะคะ วันนี้ก็จะเก็บไปแช่น้ำเปล่าแล้วอีก 3 วันก็จะ เอาไปทานได้แล้วนะคะ แต่ว่าถามว่า เอาอยู่ไหม ไตรโคเดอร์มาช่วยได้ไหมนะคะ ก็ต้องบอกว่า ตามความคิดเราแล้วเนี่ย ก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะคะว่า มันไม่ได้ช่วยรักษา 100% มันแค่ลดระดับความรุนแรงลง ไม่ให้น้องผักเนี่ย เจอแบบ ลุกลามอย่างรวดเร็วนะคะ เพราะว่าน้องผัก 10 กล่องนี้ก็คือใช้งานไม่ได้เลย แล้วก็ใบที่มีจุดก็ยังมีอยู่ แพนกล้องมาใกล้ ใบที่มีจุดก็ยังมีอยู่นะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ เนี่ยก็ยังมีอยู่ยังไม่หายซะทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้น ถามว่าตัวไตรโคเดอร์มามันช่วยจัดการได้ไหม มันก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งก็คือลดความรุนแรงลง แต่ว่าไม่ได้แก้ปัญหา 100% นะคะ เพราะว่ามันยังมีอยู่เนี่ยนะคะ ตรงนี้ก็มี เนี่ยเห็นไหม อันนี้ยังมีใบ ยังมีเป็นราจุด ยังมีเป็นจุด ให้เห็นนะคะ ส่วน ก็ ในบริเวณในแปลงเดียวกันนะคะ ก็จริงๆแล้วมันน่าจะลามไปหมดเลยใช่ไหมคะ แต่อันนี้หลังจากที่เราแก้ปัญหาแล้วเนี่ย ปรากฏว่าผักรุ่นอื่นๆที่อยู่ติดกันในแปลงเดียวกัน แต่ว่า เพราะว่าในโรงเรือนไอมีพื้นที่จำกัดนะคะ วางติดกันหมดเลย แล้วทีนี้ กล่องที่ปลูกเป็นอีกรุ่นหนึ่งแต่ว่าอยู่ติดกัน ก็ไม่ได้ติดนะคะ ทุกคนไม่ได้มีปัญหาไม่ได้เจอนะคะ ก็คือจะเจอบ้างแต่ว่าก็น้อย คิดว่าตัวไตรโคเดอร์มานี่แหละช่วยนะคะ แล้วก็รวมไปถึงปัจจัยภายนอกทั้งแสงแดดที่ทำให้โรงเรือนไม่มีความชื้นนะคะ ก็ช่วยกันก็เลยทำให้สถานการณ์ดีขึ้นนะตอนนี้นะคะ นี้จะพามาดูผักใน ที่อยู่ติดกันนะคะ ที่คาดว่าน่าจะ ติด ติดราจุดเหมือนกัน แต่ว่าทีนี้ถามว่าเจอไหมก็มีเจอบ้างเนี่ยเห็นไหมคะเนี่ยต้นนี้มี ก็จะทยอยเด็ดออกแต่ว่า ถามว่าเยอะเหมือนตอนแรกๆไหมไม่เยอะนะคะ มีเจอบ้างเป็นบางต้น บางกล่องแค่นั้นเองนะคะ ตอนนี้น้องผักก็ยังปกติดีนะคะทั้งที่วางอยู่ในแปลงเดียวกัน แล้วก็ ในทิศทางลมโกรก โดนเหมือนกันเนี่ยเห็นไหมคะเป็นแถวเดียวกันเพียงแต่ลงคนละรุ่นบางทีก็ทำคนเดียวทำไม่ทันนะคะเนี่ยเห็นไหมก็ ยังสามารถ อันนี้เป็นรุ่นหลังที่เพิ่งลงนะคะ ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย นะคะ เพราะฉะนั้น ถ้าเราจัดการได้ทันนะคะ ตัวไตรโคเดอร์มาก็ช่วยได้เยอะเหมือนกันนะ อันนี้ไม่ได้มีส่วนได้เสียกับ ไตรโคเดอร์มาไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนนะคะ อันนี้แค่มา แนะนำเฉยๆนะคะ ส่วนวันนี้นะคะก็จะเก็บผักพวกนี้ นะ Red Coral นะคะ ได้เวลาเก็บแล้วไว้นานกว่านี้ก็จะขมแล้วนะคะ ก็จะเก็บไปแช่น้ำอีก 3 วันก็จะ รับประทานได้นะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ถ้าถูกใจอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ